ถ่ายรูปซะหน่อย
เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ เช้านี้เด้อ เช้าวันอาทิตย์ครับ
ใช่หน่อย
ครับ
นี่ถ่ายเป็นสิ
ถ่ายเป็นสิพะนะว่า
สวย
เดี๋ยวให้รีวิวเด้อ อันนี้ความเสี่ยงของเกษตรกรครับ ที่บ่มีระบบโซลาร์เซลล์เนาะ บ่มีน้ำครับเนี่ย อาศัยฟ้าฝนธรรมชาติเด้นี่ แต่ว่าข้าวปีนี้นี่ โอ้ย 10 ไร่ครับนี่ คันได้เด้อนี่ คันได้นี่บด โอ้โห บ่สิว่าจังใดครับนี่ คันได้เกี่ยวเนาะ สุดยอดเลยครับนี่ อันนี้ระบบหยอดเนาะ แม่นบ่ลุง หยอดครับ อาเบเรามาจัดการ หยอดครับ ใส่เครื่องหยอดไหม คูโบต้า 47 แรงครับ แล้วก็เครื่องหยอดนะครับ ออกมาดีคุณภาพคับคั่งเลยนี่ คุณนะ ทีมงานเพิ่นสร้างครับ สุดยอดเลย โอ้ งามงามงาม เป็นสุทงเลย สุไฮ่เลยครับนี่ อันแปลงนี้ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันครับ แปลงนี้ 10 ไร่ หกอัน สุดยอดเลยครับ หน้าทางรถไฟ 10 ไร่ ของลุงโฉดเรา เข้าพรรษา 4 มื้อสิมาตัดหญ้าคันนาครับนี่ ครับ เบิ่งดู โอเคได้อยู่เด้นี่ บาดนี้เฮ็ดจังใด ผู้ใดมีคอมเมนต์ดีๆเด้อครับเด้อ ซอยอันคอมเมนต์นะครับว่า เฮาสิฆ่าหญ้าจังใดนะครับ หรือว่า ไอ้บ่มีน้ำเนี่ยนะครับ กำจัดวัชรูพืชจังใดครับ กำจัดหญ้าเฮ็ดจังใดนะครับ คอมเมนต์ให้ผมเนี่ย ผมเกษตรมือใหม่ครับ เกษตรมือใหม่นะครับเนาะ ก็ซอยนะครับ ซอยกันเนาะ <laughs> เอฟซีหลายก็ได้นะครับ ที่มาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้ผมเนี่ยครับว่า ผมใส่ยี่ห้อหยัง คอมเมนต์ได้ก็ได้ครับ บ่ต้องนั่นครับเด้อ บ่มีปรับดอกครับ <laughs> ซอยให้ผมเนี่ย ปีนี้เข้าท่ากว่าซุปีครับ คือข้าวมันขึ้นดีไหมครับ ข้าวมันขึ้นดีกว่าซุปี นี่แหละครับ ระบบอาศัยฟ้าฝนธรรมชาติ บ่มีโซลาร์เซลล์เนาะ ตอนแรกว่าสิเอาลงปีนี้แล้วก็ เห็นว่าตอนแรกก็พยากรณ์ว่าฟ้าฝนสิดีเนาะ ก็เลยบ่เอาโซลาร์เซลล์ลงครับ ปกติตอนนี้โซลาร์เซลล์คันนั่นน่ะ ลงทุนประมาณ 25,000 ครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ 96 โวลต์พอนะครับ 750 วัตต์พอนะครับ แล้วก็ออก 2 นิ้วนี่ ตอนนี้ระบบโซลาร์เซลล์นี่ก็สิถูกลงหลายครับ นี่แหละครับ เบิ่งหญ้าเด้อ เทิงหญ้าเทิงข้าวผสมกันครับ เทิงหญ้าเทิงข้าวผสมกัน โอ้ ปีนี้ลุงโชติกับป้านกลาวทำถืกเลขแล้ว คันลงทุนตอนนี้ 25,000 สิได้มาอีก 100,000 100,000 บ่บุนี่ เอาสมมุติว่านา 10 ไร่นี่ ได้จัก <coughs> 5 ตัน ได้บ่ 5 ตันนี่ นา 10 ไร่นี่ พี่น้องว่าจั่งใดครับ ได้บ่ เอาจัก 3 ตัน หรือ 4 ตัน ตันละ 6,000 โอ้ บ่ได้เงินแสนดอกผมว่าซั่น แต่ว่านาปีข้าว อันนี้ข้าวหอมมะลิครับ หอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิ ก็สิได้ราคาอยู่ 7-8 พันอยู่ดอก คันฮอดยามนั้น ปีที่แล้วนี่ ไปอยู่ 14,000 ครับ 14 บาท กิโลละ 14 บาทนะครับ ตอนที่อีพ่อลาวนั่นก็ให้ไปขายนี่ก็กิโลละ 14 15 บาทครับ ภาพรวมๆ ครับนี่ นี่ นั่นพี่ชายผม อันนั้นลุงผมดอก ลุงผมครับ แล้วก็ผมกับพี่สาวลาวให้ลุงนะครับ ลุงตีมาเบิ่งทางน้ำ บ่ทันเต็มจักเทื่อดอกครับเนี่ย <laughs> บ่ทันเต็มจักเทื่อครับ มีแต่มากั้นน้ำไว้ครับ คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ ว่ามันสิมีพาราโดกับบิสโต้ 20 ไหมครับ ว่าคันนาหว่านนี่นะครับ นาแห้งเนี่ย มันเฮ็ดได้บ่ หรือว่าต้องใส่ตัวอื่นนะครับ คันมีน้ำ กะว่ามีน้ำแหละครับ จั่งค่อยสิมากำจัดวัชพืชเนาะ นี่ก็ ไฮ่นี่ก็สิแดงๆ ออกแดงๆ เพราะว่าไฮ่ต่ำนี่บ่มีน้ำนะครับเนาะ อาจสิขาดปุ๋ยอยู่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเด้ครับนี่ ตอนแรกว่าสิเอายูเรียมาอ่อยจักกันไร่ละ 10 กิโลกะบ่มีเวลากะเลยปล่อยเลยครับ อีพ่อหว่านก็เฮ็ดทีเดียวเลยนะครับ เฮ็ดทีเดียวเลยครับ ภาพรวมเด้อครับนี่ เนื้อที่นี่นะ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ ตรงเดียวเลยครับนี่ ด้านหลังผมนี่กะ ด้านหลังนี่ ด้านนี้เป็นทางรถไฟครับ เนี่ย แล่นเข้ากรุงเทพฯ มันนี่ไปทางหนองคายนะครับ ครับ ปีนี้เนาะ โอ้ เสียดายครับนี่ ถ้ามีน้ำระบบโซลาร์เซลล์นี่ โอ้โห บ่ต้องห่วงเลยครับ ข้าวนี่ อันนี้ร่องหนึ่งครับ มันบ่แล่น มันบ่หมุนนะครับ นี่ก็เลยเห็นเป็นร่อง เป็นร่อง เห็นปะครับ นี่ เห็นเป็นร่อง เป็นร่อง บ่หมุนล้อหนึ่ง ตัวหนึ่งครับ เกลียวหนึ่งบ่หมุน มันก็เลยเป็นร่อง เดี๋ยวป้าลาวสิมาสามเอา <laughs> คันบ่สามก็ได้ดอกผมว่า ปล่อยซะ นี่ครับ เบิ่งหญ้าครับนี่ หญ้าหวายไหม หญ้าหวาย หญ้าหวายครับ หญ้าหวายเด้อ เอาตัวใดสูตรใดก็แจ้งผมเด้อครับเด้อ เอา สำหรับเช้านี้ก็ส่ำนี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ